สวัสดีครับบรรยากาศเช้านี้ครับอยู่ที่สำนักงานหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับตอนนี้เวลา
เกิดว่า ความอยากความใดๆกับนี่เราจะเอา เพราะว่ากูอะไรอย่างวะ
ตีห้ากว่าๆโดยประมาณนะครับทีม
บางคนก็เลยคิดแต่ว่าตนเองนั่งไปแล้วมัน
ศิลปินทีม
มันไม่ได้อะไร
ฝ่ายจัดเตรียมสถานที่ตอนนี้นะครับจัดเตรียมสถานที่ต่างๆเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในพิธีทำบุญตักบาตรในภาคเช้านี้ครับ
สงบก็ไม่สงบวุ่นวายก็วุ่นวาย บางคนก็เลยท้อถอย เหมือนกับเรานี่
โอ้ยอาพวงมาหอดแล้วนะครับอาพวงมาหอดแต่ตีหนึ่งพี่น้องผมตื่นออกมาเห็น
ยังไม่ไปไหนยังไม่ถึงไหน แต่เราได้ยินมันได้เนี่ย
คือมาแต่เช้าก็มูเลย
มาจะเก่ามุขามา
เมื่อเราเข้ามาวัดเนี่ยมันก็ได้แล้ว
เตรียมของบวงสรวงค่ะ
อาส่งผมเมียงนี่
ได้แล้วก็ได้มาวัด
คือกำลังงาค่ะ
ก็ได้ตัวเราได้มาวัด เรามาอยู่วัดได้เนี่ยก็ได้แล้วเด้ได้ไหมมาอยู่วัด
บ่ธรรมดาตัวนี้บัตรเฮ็ดให้ไล่ผมน้ำตัวนี้
เมื่ออันค่ะ
โอ้เพิ่นเอาเลิกเอาใช่ไหมเนาะ
อยู่วัดมันดี
นะครับ
มันก็จะดีตัวเนาะ
ทีมงานเฮากำลังซอยกัน
ว่าโดยถ้าเราเขาบริสุทธิ์
บีมาซีมอีกเด้อ
นะครับในการจัดเตรียมเครื่องสังเวยเครื่องบวงสรวงต่างๆ
แต่เราก็ เอียงก็บ่ต้องไปเสียงยังอยู่ได้สบาย
จัดเตรียมสถานที่ต่างๆ นะครับมื้อนี้เป็นมือเอาเลิกเอาใช่มือเอาบุญกุศล
ทางออกภาษากับไปฮะ สูตรขีดน้ำหน้าปฏิบัติธรรม
นะครับของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเรานะครับหลังจากนี้พิธีประมาณช่วง
ไอ้
เก้านาฬิกาก็จะเป็นพิธีไหว้ครูนะครับซึ่งในวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากหลายท่านหลายคนนะครับที่จะเข้ามาร่วมในพิธีไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะครับทีมศิลปินคณะครูอาจารย์ต่างๆนะครับจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดก็ดีจากหลายๆที่นะครับที่จะมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีไหว้ครูในวันนี้พี่น้องทางบ้านครับนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์สาธุอนุโมทนาบุญนำกันนะครับเพราะว่าเรามีการทำบุญพิธีเช้านี้ก็จะเป็นพิธีทำบุญนะครับ ภายในออฟฟิศนะครับภายในห้องประชุมเราก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์ นะครับเป็นพิธีทางสงฆ์หลังจากเสร็จพิธีสงฆ์ก็จะเป็นพิธีไหว้ครูต่อนะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากคุณแม่ชวีวรรณดำเนินคุณพ่อปอฉลาดส่งเสริมในการเป็นองค์ประธานในการดำเนินงานต่างๆนะครับมือนี้ถือว่าเป็นมือสิริมงคลมือเอาเลิกเอาชัยของทีมงานพี่น้องทางบ้านรวมสาธุอนุโมทนาบุญขอบคุณไปยังพี่น้องที่นะครับสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้ำดื่มเข้ามาต่างๆร่วมสมทบเข้ามานะครับกลุ่มศิลปินกลุ่มทีมงานแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีต่างๆก็ร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมสมทบทุนเข้ามานะครับ อันนี้เป็นหน้าที่มือว่านี่แม่นพระเอกก๊อตมือนี่เป็นหน้าที่รับผิดชอบนางเอกมอนศรี
จ้า แต่ตีสี่พุ่นเนาะ
นะครับอ่า
ไอ้ไปปลูก
ไปพุกเอากันได้พี่น้อง
เกี่ยวเป็นข่อยบ่ตื่นเจ้าบ่ไปห้อง
โทรไปหาแค่นึงแล้วดิ
อีห่วงเอานาฬิกาข่อยไปเสี่ยงไว้กระตาหมากพุ่นน่ะ
เลยโฮปุกกันพี่น้องนะครับเพื่อที่จะมาเตรียมความพร้อมต่างๆ ไก่แล้วดิอันนี้ก็ว่าเพื่อเวลาไว้แล้วกันยังไก่จ่อเข้ามาแล้ว เจ้าเขามาแล้วนะครับถือว่าเตรียมความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบที่สุด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบที่สุด ก็เวลาประมาณหกนาฬิกา หกนาฬิกาก็จะเริ่ม ทำบุญตักบาตรนะครับบาตรนะก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้วครับหกนาฬิกาก็จะเริ่มทำบุญตักบาตรทำบุญตักบาตรเสร็จก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์เป็นการให้พรให้ศีล นะครับของพิธีทางสงฆ์ พิธีทางสงฆ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเอากระจังสีมาประกอบพิธีตรงนี้พี่น้องครับประรำพิธีพี่พี่น้องเห็นอยู่ในเบื้องหน้านี่เป็นความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงของทีมงานศิลปิน นะครับที่จะน้อมจัดพิธีให้ประดับประดาให้สวยงามเพื่อที่จะเป็นการถวายต่อครูบาอาจารย์ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแก่อาชีพศิลปินหมอลำ บอมีการจัดจ้างใดๆทั้งสิ้นครับเป็นการร่วมมือร่วมใจของทีมศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งประดับประดาหรือการสร้างการจัดทำบายสี ขึ้นมานะครับพี่น้องเห็นความสวยสดงดงาม นะครับอันนี้คือ ความสามัคคีกันในหมู่คณะนี่แหละจังเอิญมาหมอลำมู นะครับ ว่าเป็นหมอลำเดียวเด้อันนี้หมอลำมูเฮ็ดหยังต้องเฮ็ดน้ำกันเป็นหมู่เป็นพวกนะครับ สิ่งเครื่องสังเวยต่างๆขอบคุณไปยังแม่ตีเนาะนะครับแม่ตีผลไม้ นะครับ ผลไม้มาทำบุญมาซอยสมทบน้ำลูกขอบคุณหลายๆเด้อนะครับขอบคุณขนมเทียนจากบ้านฮักจักรพันธ์กับมี่นะครับขอบคุณไปยังเจ้าภาพจัดทำอาหารมาวันนี้ก็มี นะครับหลายท่านหลายคนอาจจะไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ นะครับที่แจ้งความประสงค์มาแล้วเป็นลูกชิ้นจากพี่ลอนดอนครับ เป็นไอศครีมจากพี่นิเยอรมันเป็น ก๋วยเตี๋ยวจากพี่หนิงเบลเยียม นะครับเป็นขนมจีนจากบ้าน เจ เค พี Official ก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ร่วมสมทบที่ร่วมในกิจกรรมงานไหว้ครูของหมอลำซานและบันเทิงศิลป์ของเรานะครับเอาเดี๋ยวสิขออนุญาตลงไปสำนีก่อนนะครับมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะให้แอดมินเป็นคนอัปเดตนะครับเรื่องราวพิธีต่างๆในวันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านครับสาธุอนุโมทนาบุญนำกันครับ